หลังจากผ่านไปหลายวัน พระองค์เสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอร์นาอุมอีก เมื่อคนทั้งหลายได้ยินว่าพระองค์ประทับอยู่ที่บ้าน คนจำนวนมากก็มาชุมนุมกันจนล้นออกไปถึงนอกประตู ขณะที่พระองค์กล่าวพระวจนะให้พวกเขาฟังอยู่นั้น มีคนสี่คนหามคนง่อยคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ แต่เมื่อพวกเขาไม่สามารถเข้าไปถึงตัวของพระองค์ เพราะมีคนมาก พวกเขาจึงเจาะดาดฟ้าตรงที่พระองค์ประทับนั้น และเมื่อทำเป็นช่องแล้ว พวกเขาก็หย่อนแคร่ที่คนง่อยนอนอยู่ลงไป เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว แต่มีพวกธรรมาจารย์บางคนนั่งอยู่ที่นั่น และคิดในใจว่า ทำไมคนนี้พูดอย่างนี้ หมิ่นประมาทพระเจ้านี่ ใครจะอภัยบาปได้ นอกจากพระเจ้าองค์เดียว พระเยซูทรงทราบในพระทัยทันทีว่าพวกเขาสนทนากันในหมู่พวกเขาอย่างนั้น จึงตรัสว่า ทำไมพวกท่านถึงคิดในใจอย่างนี้ การที่พูดกับคนง่อยว่า บาปต่างๆของท่านได้รับการอภัยแล้ว กับการพูดว่าจงลุกขึ้น ยกแคร่เดินไปเถิด แบบไหนจะง่ายกว่ากัน ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า เราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้น ยกแคร่ แล้วกลับบ้านของท่าน คนง่อยก็ลุกขึ้น แล้วยกแคร่ของตนทันที เดินออกไปต่อหน้าคนทั้งหลาย ทุกคนก็ประหลาดใจและสรรเสริญพระเจ้ากล่าวว่า เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยพระองค์เสด็จไปตามชายทะเลสาบอีก ฝูงชนทั้งหมดก็มาเฝ้าพระองค์ และพระองค์ตรัสสั่งสอนพวกเขา เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปนั้น ก็เห็นชายคนหนึ่งชื่อเลวีบุตรอัลเฟอัสนั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป เมื่อพระองค์ประทับเสวยอาหารอยู่ในบ้านของเลวีนั้น มีพวกเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆหลายคนร่วมสำรับกับพระเยซูและกับพวกสาวกของพระองค์ด้วย เพราะมีคนติดตามพระองค์มาก เมื่อพวกธรรมจารย์ที่เป็นพวกฟาริสีเห็นพระองค์เสวยอาหารกับพวกคนบาปและพวกคนเก็บภาษี จึงถามสาวกของพระองค์ว่าทำไมอาจารย์ของท่านจึงร่วมรับประทานด้วยกันกับพวกคนเก็บภาษีและพวกคนบาปเมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้วจึงตรัสกับพวกเขาว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาป ระหว่างที่พวกศิษย์ของยอห์นและพวกฟาริสีกำลังถืออดอาหารประชาชนมาทูลถามพระองค์ว่าทำไมพวกศิษย์ของยอห์นและพวกศิษย์ของพวกฟาริสีถืออดอาหารแต่พวกสาวกของพระองค์ไม่ถือพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าเพื่อนๆของเจ้าบ่าวควรอดอาหารขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับพวกเขาหรือเจ้าบ่าวอยู่ด้วยนานเท่าไหร่เพื่อนๆก็ไม่ควรอดอาหารนานเท่านั้นแต่มีเวลาที่เจ้าบ่าวจะถูกพรากจากพวกเขาในวันนั้นแหละที่พวกเขาจะถืออดอาหาร ไม่มีใครเอาท่อนผ้าทอใหม่มาปะเสื้อเก่าถ้าทำอย่างนั้นท่อนผ้าทอใหม่ที่ปะเข้าไปจะทำให้เสื้อเก่าขาดกว้างออกไปอีกเมื่อมันหดและไม่มีใครเอาเหล้าองุ่นหมักใหม่มาใส่ไว้ในถุงหนังเก่าถ้าทำอย่างนั้นเหล้าองุ่นหมักใหม่จะทำให้ถุงเก่าขาดทั้งเหล้าองุ่นและถุงก็จะเสียไปด้วยกัน แต่เหล้าองุ่นหมักใหม่จะต้องใส่ไว้ในถุงหนังใหม่ ในวันสบาโตหนึ่งขณะพระองค์กำลังเสด็จผ่านทุ่งนา และเมื่อพวกสาวกของพระองค์กำลังเดินไปนั้นพวกสาวกก็เริ่มเด็ดรวงข้าว พวกฟาริสีจึงถามพระองค์ว่าดูสิทำไมพวกเขาถึงทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสบาโตพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านยังไม่ได้อ่านสิ่งที่ดาวิดทำเมื่อท่านและพรรคพวกหิวและต้องการอาหารหรือ คือในสมัยที่อาเบียธาเป็นมหาปุโรหิตท่านได้เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าและรับประทานขนมปังเฉพาะพระพักตร์ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับทุกคนเว้นแต่พวกปุโรหิตเท่านั้นและยังส่งให้คนที่มากับท่านรับประทานด้วยพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าวันสบาโตนั้นทรงตั้งไว้เพื่อมนุษย์ไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์ไว้เพื่อวันสบาโตเพราะฉะนั้นบุตรมนุษย์เป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสบาโตด้วย แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาอีกและมีคนที่มือข้างหนึ่งลีบอยู่ที่นั่น คนเหล่านั้นคอยเฝ้าดูว่าพระองค์จะรักษาโรคให้คนนั้นในวันสบาโตหรือไม่เพื่อจะหาเหตุฟ้องพระองค์พระองค์ตรัสกับคนมือลีบว่า มาข้างหน้าเถอะ แล้วพระองค์ตรัสกับคนทั้งหลายว่าในวันสบาโต ควรจะทำการดีหรือทำการร้าย ควรจะช่วยชีวิต หรือทำลายชีวิต คนทั้งหลายก็นิ่งอยู่ พระองค์ทอดพระเนตรดูรอบๆด้วยพระพิโรธและเสียพระทัยที่จิตใจของพวกเขากระด้างและพระองค์ตรัสกับชายคนนั้นว่าจงเหยียดมือออกเถิด เขาก็เหยียดออก และมือของเขาก็หายเป็นปกติ พวกฟาริสีจึงออกไปและปรึกษากับพรรคพวกของเฮโรดทันทีว่าทำอย่างไรพวกเขาถึงจะฆ่าพระองค์ได้ พระเยซูกับพวกสาวกของพระองค์จึงออกจากที่นั่นไปยังทะเลสาบคนจำนวนมากจากแคว้นกาลิลีก็ตามไปด้วยรวมทั้งคนจากแคว้นยูเดียจากกรุงเยรูซาเล็มและจากอิดูเมอาจากแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออกและจากดินแดนรอบเมืองไทระและเมืองไซดอนผู้คนมากมายเมื่อได้ยินถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้นก็มาหาพระองค์พระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกให้เอาเรือมาคอยรับพระองค์เพื่อไม่ให้ฝูงชนเบียดเสียดพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงรักษาคนมากมายให้หายโรคจนบรรดาคนที่เป็นโรคต่างๆเบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อสัมผัสพระองค์เมื่อไรก็ตามที่บรรดาผีโสโครกเห็นพระองค์พวกมันจะหมอบลงกราบพระองค์แล้วร้องเสียงดังว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่พระองค์ทรงกำชับมันไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร แล้วพระองค์เสด็จขึ้นภูเขาและพระองค์พอพระทัยผู้ใดก็ทรงเรียกผู้นั้นแล้วพวกเขาก็มาหาพระองค์พระองค์จึงทรงแต่งตั้งสิบสองคนไว้ให้อยู่กับพระองค์เป็นกลุ่มคนที่พระองค์ทรงเรียกว่าอัครทูตเพื่อจะทรงใช้พวกเขาออกไปประกาศและทรงให้มีสิทธิอำนาจขับผีออกได้แล้วพระองค์ทรงตั้งสาวกสิบสองคนได้แก่ ซีโมนคนที่พระองค์ประทานอีกชื่อหนึ่งว่าเปโตร และยากอบบุตรเสเบดีกับยอห์นน้องของยากอบทั้งสองคนนี้พระองค์ประทานอีกชื่อหนึ่งว่าโบอาเนเยแปลว่าลูกฟ้าร้อง อันดรู ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ทัดเดอัส ซีโมนพรรคชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอตคนที่ทรยศพระองค์